กินข้าวกันครับไปเร็วกินข้าวกันนะ ที่รัก ข้าวก่อน
มาเดินตามไป
ไปไป ข้าวกัน
แป๊บแป๊บแป๊บรอก่อน มา
กินข้าวบ้านแม่
ไปฟ้ามันมืด นะ พ่อทำไมอ่ะ
ตักน้ำแข็ง เออตักน้ำแข็งใส่แก้ว นี่ตักน้ำแข็ง
อ่า
เออ เออ เออตักน้ำแข็ง
เสร็จยัง
ครับกินข้าวครับมา ผัดถั่ว ใส่ไข่ ใส่ไข่
ไหนไข่อ่ะ
เออในเขาพวกแต่ไข่เนี่ยเนี่ยไข่เนี่ยเขาเรียกผัดถั่วใส่ไข่เนี่ย
อ๋อ
นี่แล้วก็น้ำพริกกะปินี่พริกกะปิ
เอาจานมาดิ
แล้วก็ปลาทู อ่านี่ข้าว อืม อืมอร่อย
ไม่หรอกไม่หรอก
อร่อย อืม
อ่าค่ะค่ะสี่
ข้าว อืมข้าว อืม ปลาทู
ไปตีมันลูกไปคนเอาค่ะมาเจ็บปะ
ผัดถั่ว
เออ
เนี่ย
น้ำพริกกะปิ
เนี่ย
อันนี้ห่อหมก อืมนี่พริกกะปิ นี่หน่อไม้ครับผมกดตัวข้าวกันนะครับ กินข้าวครับนี่ อย่าอิ่มแล้วเนี่ย หน่อไม้
ไหนลูก
ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ เสร็จแล้วอิ่มแล้ว เรากินน้ำอยู่
อ่า
โอเค
จบคลิปไปนะ
เราจบคลิปเลยบาย